พี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วจ้า ฝนตกครับ ทำงานกลางสายฝนครับ วันนี้ผมอยู่บนรถหกล้อทั้งวันเลยนะครับ <laughs> ไม่ทั้งวันหรอก เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่แหละ เกือบจะสุดแล้วนะครับ มาดูทีมงานเขาแยกกันต่อนะครับฝนก็ ลินลินนะครับ อยู่ข้างนอกไม่ได้ครับเสียงดังครับ เสียงดังแบบโหตุ๊บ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  จะดูนะนี่นั้นผมอยู่ในรถนะเก็บเสียงได้ดีอยู่คันนี้ ให้ดู แจกอีกแล้วตัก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  โอ้โห ยอด ความแรงครับความแรง ลบเนสูฉันจะถอย ลีกเนสูรถจะถอยแม่นบ่ อ๋อ เอ้ยยา หลังโครมเลย ดูกันชนของเสียมอสครับ เหมือนมันจะเล็กไปหน่อยนะครับต้องเอาใหญ่กว่านี้เนาะ ถ้าใหญ่กว่านี้สวยเลย เอากว้าง กว้างหน่อยครับ อันนี้มันห่างจากตัวรถเกินนะครับ ฝนตกครับฝนตก เห็นเม็ดฝนไหมครับนี่รินรินแล้วครับเริ่มจะหนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว นี่ครับ ต้องเรียงไม้นะครับ เวลาเดินนะครับ จะเป็นรอย ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ไอ้โอ้ยโอ้ย ตูม เอ้ย ทำงานบนพื้นแบบนี้สบายเลยครับ รถ เดินแบบเสมอครับเดินง่าย โอ้ตัดก็พอตัดนะครับ ฝั่งนู้นก็เครน แต่แถวนี้ไม่ค่อยโดนนะครับฝนอ่ะ จะไปโดนหนักก็แถวสุรินทร์ บ้านกวดก็น่าจะตกนะครับบ้านกวดสุรินทร์ บุรีรัมย์ แต่ประโคนชัยไม่ตกนะครับ ปั่นก่อนครับ ปั่นก่อน สายปั่น <laughs> ไม้ขยับเลยทิศ โอ้ เครนยกอะไรนะ เบลอเลยครับ นู่น อันนี้ผมใช้เลนส์แบบอันนี้นะครับ ไกลครับ มันก็เลยซูมไม่ได้ เอ้ย ยา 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 ตุ้ม แยกวันหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ โอ้โห ไม่ใช่ได้น้อยนะ หนาด้วยครับ ไม่ใช่ว่าบางนะ ประมาณ เอาผมตีไปเลยประมาณ 10 20 เซนนะครับ 20 ก็ประมาณนี้หรือเปล่า โอ้ อันนี้มันไม่ใช่ 20 แล้วเลย คืบหนึ่งเนาะ 20 นี่ คืบหนึ่ง น่าจะประมาณ 30 เซนนะ ความหนา ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดบายบายให้ด้วยนะครับ โอ้ย <laughs>